โดน โดนไหม ขึ้นเมื่อกี้ ตัวเล็กนี่แหละ ติด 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 เรียบร้อย ติดสวะ สั่ง สายสองร้อยปอนด์ดึงขึ้นเลยครับ สวัสดีครับนะนะต้อมฟิชออนครับผมเสียงไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ เมื่อคืนนอนดึกครับผมวันนี้ก็มายิงปลานะครับผมเมื่อกี้ก็ ยิงปลานิลไปตัวนึงติดอยู่ด้านล่างครับผม ไม่ได้ช็อตยิงครับผมเพราะว่า เปิดกล้องไม่ทันครับหันมาอีกทีก็ยิงไปแล้วครับผมก็เลยได้แต่ช็อตหลังไว้ตอนนี้ติดอยู่ด้านล่างนะครับผม เป็นปลาหมานะครับ ใช้สายสองร้อยปอนด์ยิงไปนะครับผมทีนี้ ก็เห็นชะโดแวบไปแวบมาครับทีนี้ไม่รู้ว่าจะ ได้ตัวหรือเปล่าครับเพราะว่าเปลี่ยน เปลี่ยนใช้สายตัวนี้สายแปดสิบปอนด์นะครับผมสองร้อยปอนด์ติดปลานิลอยู่ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับแต่ว่าเห็นชะโดแวบๆไปนะครับแวบไปแวบมายิงไม่ทันสักทีครับ เพราะว่ามัวเปิดกล้องนี่แหละครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับโอ้ <laughs> จ้า โอ้ย โอ้ โดนไหม โอ้โห โดนไหม โดนไหมโดนไหม โดนไหมสายใช่ไหมพี่ สายใช่ไหมพี่ โอ้อะไรวะ ปลาตัวก็เริ่มยิงไม่โดน โอ้ช็อตเมื่อกี้นี่พลาดนะครับผม บางท่านสงสัยว่าทำไมถึงพลาดนะครับเพราะว่านี่ฮะ มุมยิงของผมนี่จะติดต้นไม้ตรงนี้นะครับ ปีกมันจะชนตรงนี้ครับ ชนตรงนี้ฮะ เสียดายมากครับจะดูขึ้นจิบช้าๆนะครับ โอ้โห ไม่น่าพลาดครับเสียดายมาก นิลเล็กใส่ปลาเกลือ มาสามสี่ตัว ติด จะบอกว่าติด อ๋อ ใส่ปลาเกลือ ปลาเกลือจริงๆด้วย ตัวไม่ใหญ่นะครับ มาเป็นฝูง ปลาเกลือครับ นี่นะครับปลาเกลือเรา ยิงยิงเอาปลาหมานก่อนนะครับ <laughs> มาเป็นฝูงก็เห็นเป็นเงาๆก็เลยลองยิงดูครับยิงอย่างน้ำดูนะครับส่วนปลาชะโดก็เห็นอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้ยิง แวบไปแวบมา ไปเฝ้ากันต่อครับ ใกล้แล้ว แต่นี่จะวิ่งใหม่ ได้ตัว โอเค เร็วลักเล่ นี่ปลาตัวแรกครับ ไปดูบนฝั่งกันครับ นี่ก็เป็นผลงานรอบเช้านะครับผม ยิงปลาชะโดพลาดไปทีนึงนะครับผมเพราะว่าติดไอ้ต้นไม้ครับ ปีกชนยิงเล็งไม่ถนัดนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอบบ่าย ไซส์ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวรอบบ่ายมา ถ้าว่างเดี๋ยวจะมาแก้มือนะครับผมเดี๋ยวไปธุระก่อนนะครับ นี่ฮะกำลังถ่ายอยู่เลยครับ โดน เดี๋ยวนะครับ เก็บปลาเกลือก่อน เอามากี่คนครับนี่ อ๋อ ไอตอนแฟนผมโทรมาผมเพิ่งขึ้นต้นไม้มันลงไม่ได้ไงครับ แต่อยู่แถวบ้านก็จะวิ่งไปอยู่ครับพอดีผมเพิ่งขึ้นมาไง ก็เลยต้องขออภัย <laughs> เอา ไปไหนล่ะ โดนอยู่นะเมื่อกี้นี่
แต่ปลาหลายอยู่ครับตัวกำลังประกอบครับ มีพี่ครับตรงนี้ก็ว่าตรง
โดนป่ะโดน ก็อยู่อำเภอไหนครับ
นะครับ
อยู่อำเภอไหนครับนี่
อยู่อำเภอเมืองครับ
อ๋อครับ
อยู่โรงพยาบาลหาที่ภาษานะครับ
โอ้ยไม่ไกลกัน
โดนอยู่ครับพี่
โดนอยู่ครับพันละ อุ้ยหลุดละ เอ๊ะโดนเต็มไหมเนี่ย ยกหลุดเลยนะเนี่ย เต็มไหมเนี่ย อ่ะหลุดเป็นหลุด หลุดเป็นหลุด โดนแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ตัวที่สองตัวนี้มีไซส์อยู่นะครับ ฟึบนี่นะครับ นี่ โดน ปลานิล โดนปะวะ โดนอยู่นะสาย สายวิ่งอยู่นะ โดนปะวะ เฮ้ย โอ้โดนอยู่ นึกว่าไม่โดน อุ่นนะครับ โอ้ติด ติดสวะ โอ้หลุดแล้ว อยู่ไหมนี่ เก็บปลานิล ไซส์ห้าขีดหกขีดก่อน ไซส์สวยๆครับ แต้มที่สามรอบบ่ายครับ ไปชมผลงานกันต่อครับ เฮ้ย ก็ เย็นแล้วนะครับผมน่าจะ จบทริปของวันนี้แค่นี้นะครับผลงานก็มีช่วงเช้าได้ปลานิลไซส์ปลาเกลือตัวนึงแล้วก็ไซส์ห้าหกขีดตัวนึงนะครับแล้วก็มาช่วงบ่ายก็เก็บได้อีกสามแต้มนะครับแต่มีชะโดอยู่นะครับผมอันนี้วันนี้มาสำรวจหมายก่อนนะครับมาทำห้างทิ้งไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมาจัดเต็มนะครับ ยังไงก็ เดี๋ยวดูผลงานก่อนนะครับ นี่นะครับผลงานรวมของผมตอนบ่ายก็จะมีปลานิลไซส์ ตัวนี้น่าจะหกเจ็ดขีดได้อยู่นะครับตัวนี้ก็ไซส์เล็กไซส์ปลาเกลือนี่ยิง <laughs> ยิงแก้เซ็งครับตอนช่วงรอปลานานเดี๋ยวไปดูปลาคุณแอปนะครับ นี่คุณแอป คุณแอปก็เก็บมาได้สามแต้มเหมือนกันนะครับ ปลาตัวนี้มีไซส์ตัวนี้ปลาเกลือ ปลาไซส์นี้เมื่อเช้านี้เห็นเยอะอยู่นะครับเมื่อเช้านี้ไม่ได้ยิงไปหลายตัวนะเพราะว่าจ้องจะยิงชะโดแต่ไม่ได้ยิงนะเมื่อเช้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ครับ ก็ปิดทริปกันวันนี้แค่นี้นะครับผมผลงานก็พอหอมปากหอมคอครับมีปลานิลไซส์อ่าไซส์ปลาเกลือแล้วก็ไซส์ ไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับไม่เรียกว่าใหญ่หรอกครับเรียกว่าพอกินนะครับผมก็อีกสองตัวนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้ห้าตัวครับผม พรุ่งนี้จะมาซ้ำหมายนี้นะครับครึ่งวันครับเพราะว่าต้องเก็บงานให้ลูกค้าครับขอบคุณมากครับสำหรับ การติดตามรับชมช่องต้อมฟิชออนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ